ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็ได้เวลา เลิกงานแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันนะ พักผ่อนนะคะ ตามอัธยาศัยนะ ก็ มีนายโพธินะคะซ้อนน้องน้ำตาลไปแล้วนะ เพื่อที่จะไปส่งบ้านเนาะเพราะว่า เราก็มาอาศัย Wi-Fi นะคะ บ้านน้องพิมพ์นะ เพื่อนของเจ้าไอเดียนะคะ กัปตันกับน้องไอซ์ก็ขับมอไซค์ตอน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 ไปแล้วนะ รถก็ไม่ใหม่นะ มีแต่คันเก่าๆทั้งนั้นนะ น้ำตาลนี้ ติดในโพธิแจเลยนะ ติดหนึบเลยนะ
แม่ไปกับไอ้พอบอกมาให้หนูอันนี้
อ่ะ
ไอ้ปอนก็ให้มันขี้น้ำผัวมันเลยเนาะ
โอเค เอากัปตันกลับมาทำไมนะเอาอย่าจอดกลางทาง
พี่ๆจะรอดูว่า มันพร้อมที่จะทำงานต่อได้หรือยัง ไปเราก็กลับกัน
เดี๋ยวพ่อนายไปซื้อไอโฟนมาให้
ไปทุกคนไป
เอากลับบ้านกันนะคะ
เดี๋ยวพี่เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
น่าจะเห็นแดจังกึมอยู่แถวนี้แหละเนาะ โอ้ย
โอ้
แดดแยงตาพี่น้องเอ้ยนู่นไงแดดจังกึม
งานวันนี้ก็ได้เท่านี้เนาะ เรา
ก็ได้เท่าที่ได้นี่แหละ
ได้เท่าที่ได้เราไม่ได้บังคับไม่มีใครบังคับเราแล้วก็ เราทำไปเรื่อยๆนะฮะ FC
เสร็จวันไหนก็วันนั้นนะ ทำไปหยุดไปเนาะ เมื่อยก็พักนะคะ
ว่าจะหยุดนะ กลัวน้องๆไม่มีคลิปถ่าย นะเพราะว่าผม ก็ไม่สบายด้วยเนาะ พรุ่งนี้
งานก็คืบหน้าไป ประมาณสัก 40% เหรอ ได้ไหม 40
ใช่ใช่ 40%
ต่อไปก็จะเป็นการเทคานเทพื้น
เทคานเทพื้นแล้วก็ก่อ ฉาบ
ก็ฉาบนะคะ ส่วนเรื่องกระเบื้องเนาะก็ต้องเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับการปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีเนาะ เพราะว่างบมันบานปลายนะคะมันเกินครึ่งแสนแล้วนะ
ใช่ มัน ใช่มันเกิน ใช่ เอาไว้รอทำบ้านหลังอื่น
ก็ เอา เราก็เอาแบบว่าน้องสามารถอยู่อาศัยได้ปลอดภัยนะ
ถูกต้อง
ถึงจะไม่สวยหรูเท่าไหร่เนาะก็ตามอัตภาพของเราเนาะพ่อเนาะเอาเท่าที่เราทำได้เนาะตามงบประมาณนะพี่เนาะ
ทำนะมันทำได้
แต่เราก็งบไม่พอ
<laughs> เราจะทำแค่ บ้านหลังเดียวไม่ได้
เราไว้ต่อยอด
งบที่เหลือก็ไปต่อยอดบ้านหลังอื่นเนาะ เผื่อไปบ้านหลังอื่นเนาะเขามีบ้านอยู่ แต่ห้องน้ำเขาทรุดโทรมเราก็ทำห้องน้ำใหม่
แล้วก็ ทำห้องน้ำเนาะ
ทำห้องน้ำก็ไม่แพง
ถ้าสมมุติว่าเราทำ
ไม่ถึงหมื่นเนาะ
ถ้าสมมุติว่าเราทำห้องน้ำของเราแต่ก่อนมันก็จะเป็นในโครงไม้เนาะเป็นสังกะสี
ใช่ ใช่
อ้อมเอาแอมเอาเนาะ ทางฝาบ้าทางฝาผนังแล้วก็ทางหลังคาก็จะเป็นสังกะสีนะ
ใช่
ส่วนห้องน้ำที่เราใช้ทุกวันนี้มันก็จะเป็นแบบ อิฐเนาะแต่เราไม่ได้ฉาบนะพ่อเนาะเป็นครั้งแรกที่หัดก่ออิฐเนาะ
ใช่ ใช่
แต่เราก็ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ จนพี่น้องสีสหายของเรามาที่บ้านเราเนาะ ก็ยังใช้เรื่อยมานะคะ
อืม
ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
<coughs> เราก็จะเอาไว้แบบนั้นแหละ ห้องน้ำหลังนั้นเนาะ เพราะว่า
แม่ว่า
รูปบอก
ไม่ทุบหรอกแต่แม่อยากจะทำประตูตรงไอ้ข้างที่นอนเราน่ะข้างห้องนอนเราอะ ห้องนั้นน่ะทำประตูออกมาด้วย
อืม
นะเผื่อว่าออกห้องน้ำฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ออกไปห้องน้ำข้างนอกแบบฉุกเฉินเพราะว่า มันอาจจะไม่พอกันใช้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เอาพระธุดงค์มาจากไหน
อืมพระธุดงค์มาจากไหน
กำลังเดินไปทาง บ้านมะนาวนะคะ 1 2 3 3 3 3รูปกำลังจะสามอันพี่น้อง
อืม สี่
สี่นะคะ
สี่ลูก
ก็คงจะธุดงค์ไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ยหน้านี้มันหน้าไอ้พระเดินธุดงค์อยู่แล้วพ่อนี่ก็จะไปงานพระไหว้พระธาตุพนมไงพ่อ
โอ้ เออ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 
นี่4 5 6 7นี่พ่อ
เจ็ดลูก
มันก็ช่วงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ที่พระจะไป ธาตุพนมเนาะ
อืม
มีอีกไหม
ก็พรุ่งนี้นะเราก็จะ หยุดงานเนาะหยุดงาน2 วันนะ FC ก็ขอชี้แจงนะว่าพวกเรานะไม่ได้ทิ้งงานนะฮะ เนาะ <coughs> เดี๋ยวกลัวพี่น้องว่าทำไปแล้วก็หยุดไปทำไปหยุดไปเมื่อไหร่จะเสร็จนะ ก็ พรุ่งนี้ให้ลุงถนอมเนาะเอาดินเข้านะฮะ FC ก็
แล้วก็ทุบ
อยาก
ให้มันแน่น
ผมก็อยากจะพักเหมือนกันนะเพราะว่าร่างกายมัน
บ่มน้ำ
ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
เมื่อร่างกายเราไม่พร้อมเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มร้อย
ใช่ มันเป็นมือบื้อวาบๆนะ
นะ
FC ต้องให้ร่างกายมันเต็มร้อยก่อนนะฮะ ค่อย ลุยกันนะฮะ
ก็
ก็พอดีเลยได้พัก2
ส
วันเนาะ
่วนพี่ถนอมแกก็ออกมาพูดแล้วเนาะ
ใช่
ว่าขอเวลาเนาะ
ขอเวลาเอาน้ำเข้าบ่มดิน
บ่มดินให้มันแน่น
ให้มันแน่นเพราะมันเป็นดิน
เพื่อที่จะไม่แตกพื้นไม่แตกร้าว
ใช่ใช่ <coughs> แต่ก็ไม่ท้อถอยนะ FC สู้อยู่แล้วนะฮะ เราต้อง เป็นพี่ใหญ่คนเนาะ ต้อง
กว่าจะเป็นพี่ใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้อง
ใช่ เราก็จะไม่ทำให้น้องๆเนาะ ท้อไปกับเรา เราจะ
แต่เราท้อเอง
ไม่ท้อไม่ท้อ
ท้อยอดวิวน้อย
<laughs> เอออันนั้นน่ะท้ออยู่
แต่เรื่องการทำงานไม่ท้อนะคะท้อแค่ยอดวิวเท่านั้นนะ
ใช่ไม่ท้อ
ก็ยังไง FC ก็มาให้กำลังใจนะคะ มาเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ให้ด้วยนะ
ว่าน้องๆนี่ ที่มาด้วยกันเนี่ยมันก็ถ้าเราไม่บอกเนาะเขาก็ไม่กล้าทำอ่ะ เราต้องบอกอันนั้นอันนี้สอนอันนั้นอันนี้บอกให้เขาทำหยิบจับช่วยนะฮะ ส่วนหลักๆก็ผมจะเป็นคนทำเองนะฮะ จะให้น้องๆได้ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปต่างๆอัปเดตงานต่างๆนะฮะ ก็ภูมิใจนะฮะที่ น้องๆไม่ว่าจะเป็น นายโพธิเนาะกัปตันน้ำซิ่งโกโกไลท์ น้องปอนน้องไอซ์เดจังกึมนะที่มาอยู่ด้วยนะฮะ
อืม
ก็ภูมิใจนะภูมิใจ เราต้องเป็นหลัก นะ ให้น้องๆเดินหน้า
เข้าในบ้านก่อนเด้อ
ไปด้วยกันจนได้นะ FC เนาะ หลังแรกนะถ้า ไม่มีอุปสรรคอะไรนะฮะ ก็จะมีหลังที่2หลังที่3นะ ทุกท่าน คอนเทนต์พวกเราก็จะทำนองนี้แหละครับ
ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะ มุ่งหน้าทำความดีต่อไปนะครับ
คลิปนี้นะ ก็ฝากนะคะฝาก FC เนาะช่วยมาดูคลิปให้พวกเราด้วยนะพ่อเนาะ
ครับผม3 นาทีขึ้นไปนะ FC
นะ 3 นาทีขึ้นไปนะคะพบกันใหม่ใน
ทุกท่านเลยนะครับ
คลิปหน้านะคะคลิปนี้นะคะชี้แจงแบบนี้เนาะ
มันเหมือนยังไงไม่รู้นะมันเหมือนยังไงไม่รู้แบบว่า
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เนาะ <laughs> สวัสดีครับ